3 จุดเด่นของผู้ที่เกิดในราศีมังกร อันดับแรกนะครับ คุณเป็นราศีที่มีความทรหดอดทนมากที่สุดนะครับ เรียกว่าอะไรที่มันหนักเอาเบาสู้นะครับ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับ อันดับที่2นั้นนะครับ เป็นคนที่มีความจริงใจนะครับ ราศีมังกรนั้นนะครับ เรื่องของมิตรภาพความจริงใจ คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นนะครับ เรียกว่าให้ความซื่อสัตย์กับคนรอบตัวได้เป็นอย่างมากเลยนะครับและในอันดับที่3นั้นนะครับ ก็คือในเรื่องของการทำงานครับ คุณเป็นราศีที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ในเรื่องของการทำงานแบบเกินร้อยนะครับ ถ้าต้องรับผิดชอบอะไรแล้วเนี่ย จะทำแบบสุดความสามารถเลยทีเดียวครับ